ทุกคนต้องคิดเหมือนกันว่า เราต้องหาอะไรทำเราต้องดิ้นรนเราต้องไม่อายทำกินนะวันนี้ผมว่าผมกล้าหาญแล้วผมลุกขึ้นมาทำ จากเราตัดออกไปหมดทลายออกไปหมดเลยกับความที่ว่าอุปสรรคมันจะมีไหม คิดก่อนเลยว่าเราชอบอะไรเราถนัดอะไรอะฮะวันนี้ผมลุกขึ้นมาทำเป็นแบบอย่างแล้ว ไม่รู้ว่าใครจะทำตามหรือเปล่านะฮะแต่ว่าผมไปก่อนแล้วนะ <laughs> มันทำทุกอย่างที่เราถนัดเราชอบเนี่ยมันสนุกจริงๆครับ คือตอนแรกๆก็แบบไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับคือแบบเออใจใจชื้นอยู่ตลอดมีความหวังอยู่ตลอดแต่ว่าพอพอมาถึงรอบสามรอบสี่ ไม่รู้จะอีกกี่ระลอกนะครับตอนนี้เนี่ยความใจชื้นมันหายไปหมดเลยมันมีแต่ความเดือดแบบอุ๊ยไม่ไหวที่จะอยู่เฉยๆแล้ว อ๊อฟไม่อยากให้ค่าใช้จ่ายในบ้านเนี่ยฮะ มันต้องมีแต่จ่ายออกอืมมันต้องมีรายรับบ้างนะฮะเราเป็นศิลปินดาราอย่างเงี้ยเราจะ เราจะมานอนตื่นสายแบบนี้ไม่ได้นะมันดูไม่มีค่าเลยชีวิต อยู่ที่บ้านเนี่ยคุณแม่เริ่มเริ่มที่จะแบบบ่นแล้วไงครับ คือเริ่มมาสั่งสอนกันใหม่แล้วก็เลยมาคิดว่าทำไมเมื่อก่อนเนี่ยเราในช่วงที่มีเงินอยู่ทำไมเราถึงแบบเอ่อใช้จ่ายเวลาไปเสียเงินเติมน้ำมันฟรีๆแบบมีแต่จ่ายออกจ่ายออกเราเอาเอาสิ่งนั้นน่ะสิ่งที่เราชอบมันมารวมกับอาชีพที่เราควรจะทำดีไหม ให้กำลังใจครับผมยิ้มสู้เท่านั้นฮะอย่าร้องไห้แล้วนั่งลงอืม อย่าอย่าใช้สมองในการตัดสินอะไรใช้ร่างกายตัดสินดีกว่า
ในตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะกับสถานการณ์โควิดที่ส่งผลกระทบกับงานในวงการบันเทิงของเราโดยตรงอะค่ะ
ครับก็ทั่วหน้าครับทั่วหน้าแล้วก็เชื่อว่าพี่น้องดาราศิลปินทุกคนเลยนะครับรู้สึกเหมือนผมนะฮะคือตอนแรกๆก็แบบไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับคือแบบเออใจใจชื้นอยู่ตลอดมีความหวังอยู่ตลอดในช่วงระลอกแรกที่ผ่านมาอย่างเงี้ยว่าเออเพราะว่าจะมีมันจะมีข่าวดีมาตลอดอยู่แล้วว่านี่เดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ย ละครจะมาแล้วนะหรืองานจะเข้าแล้วนะ แต่ว่าพอพอมาถึงลอกสามลอกสี่ ไม่รู้จะอีกกี่ระลอกไงครับตอนนี้เนี่ยความใจชื้นมันหายไปหมดเลยมันมีแต่ความเดือดแบบอุ๊ยไม่ไหวที่จะอยู่เฉยๆแล้ว นะครับตอนนี้เนี่ยอ๊อฟก็เลยแบบเออเนื่องจากว่า อยู่ที่บ้านเนี่ยคุณแม่เริ่มเริ่มที่จะแบบบ่นแล้วไงครับ คือเริ่มมาสั่งสอนกันใหม่แล้วบอกว่าเราเป็นศิลปินดาราอย่างเงี้ยเราจะ เราจะมานอนตื่นสายแบบนี้ไม่ได้นะมันดูไม่มีค่าเลยชีวิต ผมได้ยินคำนี้ปุ๊บผมแบบผมผมอยู่นิ่งไม่ได้เลยอ่ะผมต้องลุกขึ้นมาหาอะไรทำสักอย่างเพราะว่า งานออนไลน์อะไรผมก็ผมก็ไม่ใช่ว่าถนัดไงฮะหรืองานประจำ งานประจำที่แบบเกี่ยวกับร้องเพลงก็ไม่มีใช่ไหมฮะหรือแบบงานออฟฟิศอะไรมันก็ไม่ใช่แนวเราก็เลยเริ่มมองหาว่า เราชอบอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอ๊อฟอยากให้ทุกๆคนนะครับที่แบบเออกำลังสับสนตัวเองอยู่กำลังค้นหาว่าเราชอบอะไร วันนี้อ๊อฟมามองว่าตัวเองเป็นคนชอบท่องเที่ยวชอบเมื่อก่อนชอบออกทริปขี่มอเตอร์ไซค์ ก็เลยมาคิดว่าทำไมเมื่อก่อนเนี้ยเราในช่วงที่มีเงินอยู่ทำไมเราถึงแบบเอ่อใช้จ่ายเวลาไปเสียเงินเติมน้ำมันฟรีๆแบบมีแต่จ่ายออกจ่ายออกทำไมเราถึงไปได้ไปหนองคายไปเชียงใหม่ไปใต้มาอย่างเงี้ย แต่พอถึงวันนี้แล้วทำไมเราคิดไม่ได้ล่ะว่าแบบ เราเอาเอาสิ่งนั้นอะสิ่งที่เราชอบมันมารวมกับอาชีพที่เราควรจะทำดีไหม ก็เลยมามาเป็นอันนี้แหละครับ มาเป็นบริษัทขนส่งบริษัทหนึ่ง
แล้วตอนแรกอะค่ะอยากถามว่าอายไหมคะที่แบบเราอะเป็นนักแสดงมาก่อนแล้วต้องมาขับแกร็บแล้วเวลาไปส่งสินค้าที่บ้านลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะมีคนทักเราบ้างไหมว่าแบบทำไมถึงมาทำแบบนี้หรือว่าเขาทักว่ายังไงบ้างคะ
โอเคครับก็ถ้าย้อนไปเมื่อหลายปีก่อนนะฮะ มันก็มาตามอายุของการทำงานในวงการบันเทิงด้วยแหละเมื่อก่อนเนี่ยผมจะมองว่าคือด้วยความที่เราก็ยุ่งอยู่กับงานของเราด้วยฮะเราจะมองว่าเฮ้ยนี่ก็เป็นสิ่งที่เราอยากทำนะแอบแอบรู้สึกว่าชอบชอบแต่ถ้าไปทำแล้วมันจะอายมันจะกลัวคนเห็นแล้วจำได้แล้วมันจะมาถามเราไหม อะไรอย่างเงี้ยกลัวคนถามนะครับเมื่อก่อนเนี่ยแต่พอมาถึงยุคนี้อ๊อฟเชื่อว่าหลายๆคนน่ะ เขาน่าจะคิดเหมือนกันเพราะทุกคนน่ะโดนผลกระทบไม่ใช่ว่าไม่มีใครแบบไม่มีใครโดนไงทุกคนไม่มีใครรอดที่จะแบบเออไม่กระทบอ่ะ ทุกคนต้องคิดเหมือนกันว่า เราต้องหาอะไรทำเราต้องดิ้นรนเราต้องไม่อายทำกินนะ เราต้อง รู้สึกว่า เชิดชูคนที่กล้าหาญแล้วลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ วันนี้ผมว่าผมกล้าหาญแล้วผมลุกขึ้นมาทำ จากเราตัดออกไปหมดทลายออกไปหมดเลยกับความที่ว่าอุปสรรคมันจะมีไหม คือทุกวันนี้ผมเซ็ตสมองตัวเองใหม่แล้วจะไม่ใช้สมองสั่งการแต่ใช้ร่างกายตัวเองสั่งการแทนนะ โดยการที่ลงมือทำเลยดีกว่า เป็นไม่เป็นเก่งไม่เก่งไม่รู้แต่เราอ่ะจะทำเราอยากทำเพื่อให้ให้คนใกล้ตัวเราอ่ะเขาภูมิใจครับเพราะว่าตั้งแต่โควิดมาเนี่ย ผมไม่ได้รับความภูมิใจจากคุณแม่คุณพ่อผมเลยมีแต่จะบ่นบ่นบ่นไงว่า ไม่คิดจะหาอะไรทำหรอ เรื่องอะไรจะให้คนที่เรารักมารู้สึกแบบนี้ฮะอืม
แล้วในส่วนของลูกค้าค่ะที่เราไปส่งสินค้าเนี่ยแบบมีใครทักเราบ้างไหมว่าแบบอุ้ยอ๊อฟรออะไรอย่างเงี้ยมีคนขอถ่ายรูปด้วยขอลายเซ็นด้วยอะไรแบบนี้ด้วยไหม
อ๋อ อ๋อโอเค ผมใช่ผมจะบอกว่ามุมพอสิ่งที่เราเจออะมุมมองความคิดก่อนหน้าที่จะทำมันเปลี่ยนไปเลยนะครับ ทุกครั้งที่ผมไปส่งหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้ ผมก็ปิดอยู่แค่นี้นะเห็นแค่ตา ก่อนออกจากหมู่บ้านรปภไม่ให้ออกฮะ เขาบอกพี่อ๊อฟพี่อ๊อฟ ผมขอถ่ายรูปกับพี่หน่อย ผมก็ตกใจดิจำผมได้ยังไงเนี่ยปิดอยู่แค่นี้เขาบอกผมตาม Facebook พี่อยู่ผมยังเห็นอยู่เลยว่าเมื่อเช้าพี่โพสอะไร แล้วพี่มาทำอันนี้แล้วแบบเขากลับกลายเป็นว่า เฮ้ยเขาเชิดชูเขาแบบรู้สึกรู้สึกดีที่เขาเห็นเราแบบนี้ฮะ
อืม
รู้สึกดีที่เห็นเราแบบไม่ได้รังเกียจอาชีพอื่นๆเลย เออมันก็มันเลยเปลี่ยนมุมมองความคิดเราว่าเฮ้ยนี่เรากำลังทำดีอยู่
อืม
กับอีกอย่างหนึ่งครับเมื่อวานนี้เรารับงานวันแรกฮะเปิดระบบเป็นวันแรกด้วยความแบบตื่นเต้นนะเนาะแบบเฮ้ยกลัวทำอะไรไม่ถูกอะไรเงี้ย มันก็ ก็แบบคลานๆไปอะฮะ ลูกค้าสั่งมาแล้วปุ๊บผมยังต้องไปถามร้านค้าเลยครับอันเนี้ยลูกค้าเขาจ่ายตังค์แล้วหรือยังครับ
อืม
หรือว่าเขาหักเครดิตผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อืม
<laughs> คือแบบ ก็งูงูปลาปลาไปอะฮะ แล้วก็พอพอไปถึงที่บ้านที่บ้านลูกค้าจริงๆบางคนก็ดีใจมาก โอ้โห นี่มาทำแบบนี้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยฮะ กับเคสที่เมื่อวานเนี้ยผมรู้สึกประทับใจที่สุด ผมผมเปิดรับงานอัตโนมัติไว้ใช่ไหมฮะในช่วงที่แบบขับรถผ่านๆอยู่ปุ๊บงานเด้งเข้าตึ้ง งานรับส่งของก็คือเขาเรียกว่า Express ไง
ค่ะ
ผมก็มองว่าอ่ะสบายละ ก็คือผมชอบอยู่แล้วนะครับแบบไปถึงตามแผนที่อย่างเงี้ยตามเวลาถึงจุดหนึ่งรับของไปอีกจุดหนึ่ง แต่ผมจะไม่ชอบรับงานงานหมาดอะงานแบบไปเข้าซูเปอร์หาของอะไรเงี้ย
อืม
กลัวหาพวกแบบผักต่างๆไม่เจอผลไม้อะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆ ไปถึงปุ๊บอ้าวลูกค้าอยู่ไหนอยู่หน้าวิลล่าเลยเอาลูกค้าอยู่บ้านครับใช้ให้ผมมาซื้อของ
ค่ะ
ไปซื้อโบเค้กให้หน่อยค่ะ โอ้โหโบเค้กคืออะไรอ่ะ มันเพราะว่ามันเป็นวันเกิดของเพื่อนเขาแล้วเขาจะฝากให้ Grab เนี่ยไปเซอร์ไพรส์
อ่าโอเค
ผมก็นึกถึงในหนังในละครเลยอ่ะเฮ้ยซึ่งเคยเล่นบทแบบนี้ด้วยไงครับไปเป็นแบบ Delivery Man นะแล้วก็ ไปถึงก็แบบเปิดเปิดของขวัญ แป๊บหนึ่งก็ได้ฮะ เฮลิคอปเตอร์ ผมผมว่าซีนแบบนี้มันเหมือนในหนังเลยอ่ะซึ่งมันเป็นความจริงกับชีวิตเราแล้วฮะเคยเล่นบทอย่างนี้ด้วยในในซีรีส์นะครับ ที่แบบให้มาให้เรามาเป็น Delivery Man ใช่ไหมเสร็จแล้วก็แบบไปไปเซอร์ไพรส์วันเกิดนางเอก เปิดของขวัญปุ๊บลูกโป่งอะไรกระจุยกระจายแล้วเราก็ลงไปร้องเพลงให้ฟังเป็นแบบนี้เลย
อืม
ผมอะขี่ไปแล้วผมก็นึกได้เฮ้ยคุ้นๆว่ะต้องเขียนแชทไปหาลูกค้า เออต้องการให้ผมอวยพรวันเกิดให้เจ้าของด้วยไหมครับเขาบอกอุ้ยได้ก็ดีเลยค่ะ ซึ่งกลายเป็นว่าเคสนั้นบริการประทับใจมากเลยด้วยความที่แบบเอ้ยเราเราอยากทำแบบนี้ ผมก็เลยขอถ่ายคลิปวิดีโอไว้ด้วยแล้วมาโพสต์เนี่ยแล้วก็เขียนแคปชั่นว่าเห็นรอยยิ้มของเขาไหมอ่ะเขาดีใจมากเลยมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละเราภูมิใจในสิ่งที่เราเลือกอ่ะ ผมยินดีที่จะทำอะไรแบบนี้ มันไม่ต่างกับการที่อยู่บนเวทีคอนเสิร์ตแล้วทำให้คนดูมีรอยยิ้มเลยอืม
ในส่วนของการขับแกร็บอย่างเงี้ยค่ะขับมานานแค่ไหนแล้วคะรายได้เป็นยังไงบ้างช่วยแชร์ประสบการณ์ให้ฟังหน่อย
<laughs> ได้ครับ เมื่อวานขับเป็นวันแรกครับผมนะครับแล้วก็แต่การสมัครอ่ะผมสมัครมาร่วมสองเดือนแล้ว แต่อยู่ที่ว่าลังเล ลังเลลังเลจะกดไม่กดจะเริ่มไม่เริ่มอยู่อย่างเงี้ยฮะ ก็เมื่อวานตัดสินใจกดเริ่มไป แล้วเรื่องของรายได้นะครับเพื่อนๆถ้าอยากจะรู้กันเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอาชีพที่ รายได้ไม่ได้สูงนะฮะอืมเพราะนั้นต้องวางแผนความขยันความ พักผ่อนเพียงพอของตัวเองจริงบางคนทำแล้วได้ดีเพราะว่า เขาทำอย่างต่อเนื่องทำวันละหลายรอบด้วยความอดทนนะฮะต้องต่อสู้อะไรเงี้ย เมื่อวานผมอาจจะมือใหม่ก็เลยไม่ค่อยต่อสู้เท่าไหร่รับรับมาสี่งานครับ ก็เอาสมมุติแค่สองงานก่อนแล้วกันเพราะว่าผมเติมน้ำมันมาครึ่งหนึ่ง เอ่อสี่งานงานละเจ็ดสิบบาทเจ็ดสี่ยี่แปดสองร้อยแปดสิบเติมน้ำมันร่วมสี่ร้อยฮะ
อันนี้คือเป็นช่วงทดลองงานเรียกว่าอย่างนั้น
ช่วงทดลองงานใช่ครับผม
เก็บประสบการณ์ได้เยอะไหมคะเมื่อวาน
ใช่ เมื่อวานได้ได้ประสบการณ์ประมาณหนึ่งนะครับก็คือถือว่ายังมีความราบรื่นอยู่ในเรื่องของเรากับลูกค้า เพราะว่าหลังจากกลับมาเมื่อวานเนี่ยผมมาแชร์ให้กับ รุ่นน้องผมที่เขาเคยทำมาก่อนเขาบอกโหผมเจอแบบแปลกๆก็มีพี่หรือบางทีตอนนั้นผมมือใหม่ผมถ่ายรูปสินค้าเสร็จผมไปกดกิ่งบ้านลูกค้าเลย แล้วผมก็นึกได้ลืมของไว้ที่ร้าน วิ่งกลับไปเอาของอีกอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบถ้าเกิดเจอสถานการณ์ที่มันที่มันแบบแปลกๆหรือมีความผิดพลาดอย่างเงี้ยเราก็จะกดดันแต่เมื่อวานนี้ดีหมดเลย ผมกำลังขับรถไปอีกที่หนึ่งนะฮะปื๊ดมีงานเข้าตึ้ง ผมต้องโทรกลับมาบอกลูกค้าคนนี้ว่ารอผมสักครึ่งชั่วโมงได้ไหมครับ ลูกค้าก็บอกเอองงงเออก็ก็ได้ค่ะอย่าให้เกินห้าโมงเย็นแล้วกัน โอ้ยก็ขอบคุณลูกค้ามากๆที่แบบไม่ได้ทำให้เรารู้สึกแบบ ตื่นเต้นแล้วก็ไม่ได้ทำให้เขาผิดหวังนะฮะ
อย่างหนึ่งค่ะที่ประสบการณ์ของ GrabFood เจอมาเยอะๆแล้วเป็นปัญหาในเรื่องของการไม่รับอาหารโทรหาลูกค้าไม่ติดหลังจากที่ออเดอร์ไปแล้วอะไรเงี้ยเรามีการวางแผนรับมือกับเรื่องพวกนี้ยังไงบ้างไหมคะ
อืม ครับ ก็อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าในขั้นตอนของการสมัครสอบของการสมัครสอบ Delivery เนี่ยนะฮะเขาจะมีความเน้นย้ำอยู่แล้วว่าควรทำอะไรก่อนกี่ขั้นตอนไปเจ็ดแปดขั้นตอนอย่างเงี้ยขั้นตอนแรกสุดเลยคือ confirm ลูกค้า แล้วก็แชทหาด้วยคืออย่างน้อยเก็บหลักฐานเอาไว้ก่อนว่าเขาเอาจริงไหมเขาสั่งจริงหรือเปล่า เมื่อวานนี้เนี่ยผมได้แต่เคสที่เป็นแบบจ่ายบัตรเครดิตผมยังโทรไป confirm เขาเลยครับ
อ๋อ
ลูกค้าตกลงรับใช่ไหมครับลูกค้าก็งงอ้าวก็ฉันหักบัตรเครดิตไปแล้ว
หักบัตรไปแล้วค่ะ
<laughs> ไม่ก็ไม่รู้ว่ามันมันเป็นมาตรการ <laughs> ครับก็ต้องมีความรอบคอบนะครับในทุกอย่างที่ทำทุกขั้นตอนเลย
ส่วนตัวนิดนึงค่ะทางด้านของน้องธัญญาค่ะรู้เรื่องที่ทางคุณอ๊อฟออกมาขับแกร็บยังไงบ้างอธิบายให้เขาฟังยังไงบ้างคะในส่วนนี้
ผมอธิบายว่าผมเป็นคนความจำดีนะครับเมื่อปีที่แล้วน่ะผมยังไม่ได้นึกถึงอาชีพนี้เลยนะ ผมก็แบบทำละครถ่ายอะไรของผมไปแต่น้องอ่ะเขาเล่น TikTok แล้วเขาชวนผมเต้น
ค่ะ
เขาก็บอกว่าเขาก็พูดขึ้นมาว่าตอนนี้ Delivery Man อย่างเงี้ยกำลังดังเลย
อืม
ลุงไปไปเอามาขับเร็วหนูจะถ่ายถ่าย TikTok คู่กับคนใส่เสื้อแบบนี้อะไรเงี้ย
ค่ะ
ผมก็จำไงแต่ตอนนั้นยังไม่วอนยังไม่ได้แบบเออต้องต้องทำอะไรเงี้ย พอมาถึงวันนี้ผมผมกลับมาแล้วผมตามหาฝันมาแล้ว น้องเขาเปลี่ยนใจแล้วครับ น้องเขาเปลี่ยนใจเลยเขาบอกไม่อยากให้ลุงขับเลยจนแบบน้องเขางอนผมอะ ตอนนี้ก็ยังงอนอยู่ครับผม แต่แต่คนรอบข้างอะก็ไม่มีไม่มีใครรู้สึกไม่ดีนะทุกคนรู้สึกดีหมดเลยบอกว่าเฮ้ยอ๊อฟดีแล้วดีแล้ว เออทำมาหากินขยันอย่างนี้เนี่ยมันมันเข้ากับยุคนี้ดีอยู่แล้วดีกว่าเราอยู่เฉยๆอืม
แล้วการที่น้องงอนไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะทางตัวคุณอ๊อฟเองเนี่ยอธิบายยังไงไหมพยายามจูนยังไงบ้างให้น้องแบบเข้าใจในส่วนนี้
อืมก็อธิบายยาวๆไปแล้วครับบอกว่าคือในมุมมองของเรากับมุมมองของน้องอ่ะมันจะมันจะยังไม่ถึงกันมันยังต่างๆกันอยู่เพราะว่าบางทีน้องเขาเขายังเด็กเขาจะมองว่าเราเป็นอาชีพอะไรอาชีพหลักเราเป็นดาราศิลปินนะเขากลัวคนจะมองเราไม่ดีหนึ่ง
เสียภาพโพสต์
สองกลัวเราจะเหนื่อยกลัวเรามีอุบัติเหตุ แล้วถ้าลุงเป็นอุบัติเหตุมีอุบัติเหตุหนูจะทำยังไงจะอยู่ยังไงอะไรเงี้ย
อืม
แต่ด้วยความที่เราเราเป็นคนมีสติในการใช้ท้องถนนดีอยู่แล้วครับไอ้เรื่องนี้ตัดออกไปผมไม่มีความกังวลเรื่องนี้เลยนะฮะมันปลอดภัยอยู่แล้ว ถ้าจะห่วงห่วงเรื่องอื่นดีกว่า อย่างเงี้ยครับ ก็บอกให้น้องเขาเข้าใจนะฮะแล้วก็ให้กำลังใจไปว่าแต่ก็จะมีเวลามาหาบ่อยๆหาเรื่อยๆนะแล้วก็ เดี๋ยวพอมีละครแล้วก็จะเบาๆเรื่องนี้ไปเพราะนั้นไม่ต้องห่วงนะละครใกล้มาแล้วก็ให้กำลังใจกันไป
แล้วนอกจากการขับแกร็บอย่างนี้แล้วอะค่ะทางด้านคุณอ๊อฟเองเนี่ยอยากจะทำอย่างอื่นอีกไหมนอกเหนือจากนี้ค่ะ
ครับ ในช่วงนี้เนี่ยรู้สึกว่าใจเรามันจะมาทางนี้อยู่คือ อ๊อฟไม่อยากให้ค่าใช้จ่ายในบ้านเนี่ยฮะมันต้องมีแต่จ่ายออกอืมมันต้องมีรายรับบ้างนะฮะ สอง ถ้ารถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์เราจอดอยู่เฉยๆเราเก็บตัวอยู่กับบ้านมันพังคาบ้านแน่นอนใช่ไหมฮะค่าใช้จ่ายมันจะสูงกว่าอีกเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องทำ
อ่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งไม่ได้ทำตรงนี้แล้วมอเตอร์ไซค์ผมจะไปทำรถยนต์ฮะ
อืม
เมื่อคืนนอนศึกษาดูแล้วว่ากรุงเทพไปส่งเชียงใหม่กรุงเทพไปส่งสงขลาราคาเท่าไหร่
เป็นโลจิสติก
คุ้มไหมเป็นอีโคคาร์
อ่ะ
โลจิสติกใช่ครับผมอยากทำประเภทนี้อยากมาหลายปีแล้วนะแต่ยังไม่มีโอกาส แต่ถ้าเกิดว่าต่อไปอีกนะฮะในโอกาสข้างหน้าไม่ทำโลจิสติกใดๆแล้วจะทำธุรกิจกับเพื่อนปริญญาโทฮะ
อ๋อ โอเคแล้วในอนาคตนี่ก็คือวางแผนยังไงต่อไปหลังจากนี้คะทั้งในเรื่องของงานประจำงานจ็อบเสริมของเราค่ะเพราะว่าดูทรงแล้วโควิดเนี่ยยังจะอยู่อีกนานแล้วแบบงานในวงการบันเทิงจะกลับมาอะไรยังไงบ้างหรือเปล่าคะ
<laughs> อืมผมมองเอาไว้อะนะ ตอนนี้ไม่ยังไม่มีความคาดหวังครับว่ามันจะกลับมาดีอืมเพราะว่าถ้ามันจะดีนะมันมันคงจะดีมาตั้งแต่ระลอกที่สองแล้วล่ะ
อืม
<laughs> ยังไม่มีความคาดหวังใดๆทนไม่ไหวแล้วก็เลยลุกขึ้นมาหาอะไรทำอย่างเงี้ยฮะ ถ้าอะไรอะไรยังไม่ดีขึ้นผมจะกลับไปทำการเกษตรที่บ้านให้มันดีขึ้นเพราะตอนนี้คุณพ่อผมก็ปูทางเอาไว้อยู่แล้ว
ค่ะ
ปลูกกล้วยปลูกทุเรียน เพาะปูเพาะกบเพาะอะไรของเขาไปอะฮะก็ก็จะไปช่วยส่งเสริมกันอืม
อ่ะ
คาดว่าจะไม่อยู่บ้านกรุงเทพสักพักเลยล่ะจะไปอยู่บ้านต่างจังหวัดเหมือนที่หลายๆคนทำเลย อืมไปพัฒไปช่วยกันพัฒนาดีกว่าเพราะการเกษตรมันไม่ทรยศเรา
ในส่วนของวัคซีนบ้างค่ะอ่าทางตัวคุณอ๊อฟเองเนี่ยได้ไปฉีดวัคซีนมาหรือยังคะ
ยังไม่ได้ฉีดครับแต่ว่าลงทะเบียนไว้แล้วเรียบร้อยนะฮะมีมีนัดวันวันที่สิบห้ามิถุนายนนี้ครับ
อืม
จะไปที่โรงพยาบาลเอกชัยสมุทรสาครฮะ
มีการเลือกไว้ไหมคะว่าจะเป็นตัวไหนหรือยังไงหรือว่าจะฉีดตามที่รัฐบาลเขาจัดมาให้
ตามที่รัฐบาลจัดเลยครับมันชื่ออะไรนะเอสเอสตา
ชิโน
แอสตราเซเนกา
เอส
ซีเนกา
ชิโนแวคชิโนแวค
เรียกว่าอะไรนะ ซีโนแวค
ชิโนแวคค่ะสำหรับสำหรับ
คนที่อยู่อายุ
rate อายุไม่เกินหกสิบ
อืม
เป็นชิโนแวค
เดี๋ยว ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แอสตราเซเนกา
ได้แอสตราเหรอคะ
ใช่ครับ มันมัน
หมายถึงว่าหมายถึงว่าลงทะเบียนไปแล้วแล้วเขาแจ้งมาใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ทางโรงทางโรงพยาบาลที่นู่นเขาแจ้งมาว่าจะใช้แอสตรา
สุดท้ายแล้วค่ะอยากจะให้ทางคุณอ๊อฟอะค่ะให้กำลังใจคนไทยที่กำลังเผชิญกับวิกฤตโควิด ในรอบนี้ค่ะ
ครับ ให้กำลังใจครับผมยิ้มสู้เท่านั้นฮะอย่าร้องไห้แล้วนั่งลงอืม อย่าอย่าใช้สมองในการตัดสินอะไรใช้ร่างกายตัดสินดีกว่าคิดก่อนเลยว่าเราชอบอะไรเราถนัดอะไรอะฮะวันนี้ผมลุกขึ้นมาทำเป็นแบบอย่างแล้ว ไม่รู้ว่าใครจะทำตามหรือเปล่านะฮะแต่ว่าผมไปก่อนแล้วนะ <laughs> มันทำทุกอย่างที่เราถนัดเราชอบเนี่ยมันสนุกจริงๆครับแล้วก็มีความสุขกับการเหนื่อยของเราดีกว่าอืมอย่าไปทนทุกข์อยู่กับความนิ่งนอนตื่นสายของเราเลยแต่สำหรับคนที่มีงานทำอยู่แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีครับการ์ดอย่าตกต้องพกสเปรย์ทุกทุกครั้งทุกวันเช้ากลางวันเย็นต้องสะอาดไว้เนาะ ต้องคิดอยู่เสมอว่า อันตรายมันอยู่รอบตัวนะฮะก็ให้กำลังใจครับผมสำหรับทุกทุกคนเลย แล้วก็ใครที่ตกงานอยู่เนี่ยขอให้ ขอให้มีกำลังใจมีความหวังแล้วก็อ๊อฟเป็นกำลังใจให้ครับนี่ดูดูเลยดูเลยนี่มันรู้สึกมีความสุขและภูมิใจครับที่เราได้ทำแล้วลงมือทำครับ